สวัสดีครับ ร้านทีแอนด์ท๊อป ซาวด์เอ็นจิเนียร์นครสวรรค์นะครับผมนะฮะวันนี้เราก็อยู่ในรถ Toyota Vios ออสนะครับผมนะฮะ เข้ามาทำการติดตั้งนะครับ เป็นจอ Android พร้อมกล้องถอยนะฮะ สวัสดีครับเป็นจอ Android เจ็ด นิ้วนะครับ control พวงมาลัยนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงใช้งานได้ตาม ปกตินะครับผม นะฮะตามนี้เลย นะครับหลังจากที่เราแชร์ hotspot เรียบร้อยนะครับแชร์ Wi-Fi นะฮะเราก็จะเพลิดเพลินแน่นอนครับในการใช้งาน ทุกแอปทุกฟังก์ชันนะครับผมมี ยู เอส บี ให้ถึงสองพอร์ตด้วยการบลูทูธ มีมาให้อยู่แล้วแน่นอนนะครับผม นะฮะดูกล้องถอยหลังชัดๆกันเลย นี่ฮะภาพเคลียร์มากนะครับ ของจริงภาพสวยมากครับมากครับผม นะฮะ สวยงามนะครับกล้องถอยสวยงามเลย นะฮะ ก็ เล่นอิน ช่องอินเทอร์เน็ต นะครับได้เลยครับท่องโลกนะครับผม YouTube Joox Music Spotify นะครับผมทีวีออนไลน์หรืออาจจะเป็นแผนที่นำทาง Google Map นะครับได้เลย นะฮะ เพิ่มเสียงลดเสียงสะดวกสบายแน่นอนครับร้านเราก็จะอยู่นะครับก่อนถึง สี่แยกพิษณุโลกนะครับผมซื้อสี่แยกพิธีสองนะครับถ้ามาจากเดอะวอล์กนะครับท่านก็จะผ่านศูนย์ท่ารถผ่านปั๊มแก๊สนะครับผมนะฮะผ่านศูนย์ซูซูกิ หนึ่งร้อยเมตรถึงร้านเราเลย นะครับผมนะฮะสะดวกสบายนะครับที่จอดรถกว้างขวางนะครับสินค้าในร้านเนี่ยเราจะมีให้เลือกนะครับหลากหลายนะครับตัวจอ Android เราก็จะมีตั้งแต่ตัวเริ่มต้น นะฮะตั้งแต่ สองพัน กว่าบาท สามพัน กว่าบาทนะฮะ เจ็ดนิ้วนะครับแล้วก็เป็นตัวเก้านิ้วสิบนิ้วไซส์ตรงรุ่นเริ่มต้น สี่พัน ห้าพัน จนถึงหลักหมื่นบวก นะครับผม นะฮะช่วง เวลานี้นะครับเราก็จะมีผลงานดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆเพียงแค่ท่านกด Subscribe นะครับกดติดตามช่องเราได้เลยนะครับท่านจะไม่พลาดข่าวสารความบันเทิง นะครับในคลิปถัดๆไป นะครับ
เฮ้ยแก เย็นนี้ไปกินขนมปังปิ้งกันไหม
เฮ้ย เอาดิ หูกำลังอยากกินอยู่พอดีเลย
ดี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 ไปไปกันเลยวันนี้
เฮ้ยพลอย
อืม
วันนี้เห็นเขาบอกว่ามีเด็กใหม่มา
เออได้ยินว่าเป็นแบบเด็กนักเรียนแลกเปลี่ยนด้วยด้วย
จริงปะเนี่ย
ใช่
เฮ้ย
ประเทศอะไรอ่ะ
ไอ้ไอ้อย่างคำว่า ยินดีได้รู้จักอ่ะเขาพูดว่ายังไง
โอ้โหถามถูกคน Nice to meet you.
วิได้ได้คำศัพท์แล้ว
Nice to meet you.
เออ Nice to meet you.
ณตำหนักอาจารย์คง
นะฮะสำหรับจอ Android นะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ โอเค ก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามารับชมแล้วก็ ลาไปก่อนติดตาม ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ